สวัสดีค่ะ เนื่องจากโลกของเราในปัจจุบันนะคะกำลังประสบภาวะโลกร้อน เพราะชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจกขึ้น และส่งผลให้อุณหภูมิโลกของเรานะคะ ร้อนขึ้น เราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการลดใช้ถุงพลาสติกค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็สามารถช่วยกันลดภาวะโลกร้อนได้ โดยการนำถุงพลาสติกที่เราใช้แล้วเนี่ยนะคะนำกลับมารีไซเคิลทำเป็นดอกกุหลาบ และเรายังสามารถที่จะนำดอกกุหลาบไปตกแต่งบ้านใส่แจกัน และจัดเป็นช่อดอกไม้ได้นะคะ และเมื่อมีฝุ่นนะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปล้างทำความสะอาด และนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกรอบนะคะ กุหลาบจากถุงพลาสติกนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการประดิษฐ์ดังนี้ค่ะ
ทำดอกกุหลาบจากถุงพลาสติกนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อน ที่ประกอบไปด้วย หนึ่งถุงพลาสติกสีต่างๆที่ไม่ได้ใช้ค่ะ สองโฟมจากเศษวัสดุเหลือใช้ สามโซล่าเทป สี่กลีบกุหลาบใบกุหลาบเบอร์สามค่ะ ห้าด้าย หกกระดาษแข็งรูปกลีบกุหลาบมีสองแบบนะคะ เจ็ด กรรไกร แปดมีดคัตเตอร์ เก้าลวดต้น สิบสุดท้ายนี่กาวยูฮูหลอดเล็กค่ะ
ข้อที่สองนะคะ ก็คือการทำกลีบดอกกุหลาบ มีขั้นตอนดังนี้ ข้อหนึ่งตัดกระดาษให้เป็นผืนเดียวกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ จากนั้น ก็แบบที่เตรียมมาตัดไว้ก็มาทาบให้เป็นดอกกุหลาบชิ้นที่หนึ่ง หลังจากวาดกลีบกุหลาบในถุงพลาสติกเสร็จแล้ว ให้นำมาตัด หลังจากที่ตัดให้ครบห้าชิ้นแล้วก็นำ ทั้งห้าชิ้นมาเจาะรู หลังจากที่นำกลีบกุหลาบทั้งห้ามาเจาะรูแล้ว ให้นำมา ดัดกลีบ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เรา ดัดกลีบกุหลาบชั้นที่สองเสร็จแล้ว ก็ได้กลีบกุหลาบเพื่อนำไปทำดอกกุหลาบในขั้นตอนต่อไป
หลังจากที่เราทำกลีบกุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปคือการทำเกสรกุหลาบ จากถุงพลาสติก และการประกอบดอก ซึ่งขั้นตอนการทำเกสรมีดังนี้ หนึ่ง นำโฟมมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม เราก็จะได้เป็นช่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ต่อมาเราใช้จุดสูงสุดตรงนี้นะคะทำเป็นตัวยอดเพื่อที่จะเกาเป็นรูปโค้งงอเหมือนดอกบัวตูม
เอาให้มันเหลืองอะไรเสร็จ
อืมเสียวฟันที่บ่าย
อะไรนะ
เสียวฟัน
พอละ พอแล้วพอแล้ว
จากที่เราเกาโฟมได้เหมือนลักษณะดอกบัวตูมแล้ว เราควรใช้ขนาดไม่เกิน สี่เซนติเมตร เราก็จะได้เป็นเกสร ขั้นตอนต่อไปคือการประกอบดอกกุหลาบจากถุงพลาสติก เราใช้ลวดต้น สอดเข้าเกสรที่ทำจากโฟมนะคะ ที่เราเกาไว้จากขั้นตอนที่สาม ประมาณกึ่งกลางของเกสร จากนั้นทากาวยูนะคะ ไว้ที่ปลายของลวดต้น และเสียบเข้าไปเข้าที่เดิมเพื่อเพิ่มความคงทน หลังจากที่เราทำการติดเกสรกับลวดต้นแล้ว ต่อมาคือการประกอบกลีบกุหลาบที่มีชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง เดี๋ยวเราเอาชั้นที่หนึ่งขึ้นมาก่อน และทากาวตรงฐานเกสรกับกลีบกุหลาบชั้นที่หนึ่งค่ะ วิธีการประกอบกลีบกุหลาบนั้น เราต้องประกบสองข้างเข้าหากัน และติดกาวไว้ที่ฐาน จากนั้นปลายด้านบนเผยอออก ในชั้นที่หนึ่งนั้นเรามีกลีบกุหลาบถึงสามชิ้น เราจะต้องประกอบเข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้น สับหว่างกัน และจับปลายข้างบนนั้นเผยออกค่ะ
แต่แล้ว
หลังจากที่เราประกอบชั้นที่หนึ่งครบสามชิ้นแล้ว ดอกไม้จะต้องมีลักษณะเหมือนดอกกุหลาบ ซึ่งภายในนั้นต้องพอง เผยอกลีบออกมาเล็กน้อย เมื่อเราทำได้ครบสามชิ้นแล้ว ลำดับต่อไปคือการประกอบชั้นที่สองขึ้นมา โดยที่เราจะใช้กลีบกุหลาบที่เราดัดไว้ด้านนอก จากนั้นเราก็ทากาวยูฮูไว้ที่ฐานกุหลาบ และตัวฐานกลีบกุหลาบเพื่อทำการติดเหมือนชั้นที่หนึ่งค่ะ
แต่เก่าอยู่ ต้องให้น้องการมาทำวิดีโอ
กลีบกุหลาบชั้นสุดท้าย เราก็จะทำเหมือนกลีบกุหลาบชั้นที่หนึ่ง โดยการที่เราจะต้องประกอบให้มีความคงทนและไม่ดูสกปรก เพราะมันจะอยู่ด้านนอกทำให้ดอกไม้นั้นไม่มีความสวยงามค่ะ เทคนิคเล็กน้อยในการประดิษฐ์ดอกไม้ เราจะต้องสับวางระหว่างชั้นกันเพื่อไม่เห็นช่องว่างทำให้เกสรหรือโฟมภายในเล็ดลอดออกมาทำให้หมดความสวยงามลงไปได้ค่ะ ที่เราประกอบชั้นที่สองเสร็จแล้วเราต้องรอให้กาวแห้ง เมื่อกาวแห้งแล้วเราประกอบใบไม้ที่ทำเป็นใบเลี้ยง ทั้งหมดห้าใบประกอบไว้ที่ท้ายของดอกกุหลาบ โดยเราพันด้วยด้ายค่ะ
ไม่จะพัฒนาตอนไหนเออทางที่ขอ
จากที่เราทำกลีบเลี้ยงให้กุหลาบเสร็จแล้ว ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะทำใบกุหลาบกันนะคะ หลังจากที่ทำตัวดอกเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ใบกุหลาบสามใบนะคะ ซ้อนกันและพันด้วยฟอลลาเทปค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ